นานานาคนคนคน
พิสมัยสิทธิ์ศรีครามชั่งน้ำหนักได้ พิกัด 51 กิโลชั่งได้ 51 กิโลพอดี พิสมัยสิทธิ์ศรีครามลงได้ น้องฟ้าชออินสุวรรณ50 กิโลพอดี ลง
แล้วเดี๋ยวชั่งน้ำหนักเสร็จ อย่างนี้ไหมทำอะไรเพราะว่าต่อย4 โมงเย็น
ก็เดี๋ยวกลับไปก็พักผ่อนกินแล้วก็นอน
กิน คิดว่าวันนี้เป็นไงครับ
50-50 ครับ
แม่แล้วครับแม่
ฟ้า ฮะเท่าไหร่ดีฟ้า คิดว่าต้องชนะ
มั่นใจเปล่าฟ้า
มั่นใจค่ะ
เพราะว่าอะไร
ก็เคยเจอกันมาแล้วอะค่ะ
มั่นใจว่าจะชนะ
มั่นใจนะครับ หลังจากวันที่ผมไปดูมานี่ก็ซ้อมทุกวันไป
ซ้อมมากเลย
ซ้อมมากซ้อมมากเก่าด้วย
ช็อต
น็อกเลย ไม่ต้องหยุดวัน
ข้างหลังครับ
โอ้นี่นะครับ
นี่กินหมูนะคะ
สมัยจะกลับบ้านไปโดบด้วยอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่นี่ตอนนี้ทีมของน้องฟ้ากำลังตั้งวงเลยครับ เช้านี้ฟ้าก็ยังไม่ได้กินอาหารนะครับแต่ถ้าฟ้าจะกินอาหารที่เตรียมมาตรงนี้ หมูปิ้งโอ้น่ากินมากแล้วนี่มีแคบหมู โอ้ทีมนี้มีข้าวสารด้วยครับเอามาหุงเหรอฮะหรือไงฮะเอามาหุงที่ไหนครับ
จ้ะ
จะเอาหม้อมาหุงที่นี่
อ๋อนี่เอาหม้อมาหุงที่นี่ด้วย
เอาไปเสียบไปแล้วครับ
เอาหม้อข้าวไปเสียบไปแล้วโอ้ทีมนี้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อันนี้ทีมคนจนไงพี่
ทีมคนจน หลังจากที่อดมา2 วันเมื่อวานตอนเย็นกับเมื่อเช้า กลับจากชั่งน้ำหนักแล้วไหมจะโดบอะไรยังไงบ้างเราจะตามเข้าไปดูกันครับ นี่ อาหารมื้อแรก
ค่ะ
ของวันนี้
ค่ะ
ได้กินเข้ากี่โมงเนี่ยประมาณ10 โมง นี่ ต้องกี่จานเนี่ยไหม
เบิ้ลหน่อย
คืนนี้นี่ซัดเต็มที่ได้เลย
ค่ะ
นี่กินอะไรบ้างเนี่ยวันนี้ มีไข่พะโล้
พะแนง ไข่พะโล้ปลาทอด
ปลาทอดมีแกง พะแนงหมู
อันนี้ผัดพริกหยวก
ผัดพริกหยวกหมู มีน้ำพริกเล็กน้อยแล้วนี่แกงกะทิเหรอแกงฟัก
ค่ะกะทินะคะ
ปกติก็คือ กินแบบนี้ป่ะหรือว่าวันนี้ต้องแบบมากกว่าปกติหน่อย
มันต้องกินมากหน่อยเพราะอดมา
แล้วเห็นว่ามีโดบอะไรอีก
ค่ะเดี๋ยวก็กินนมโอวัลตินอะไรเงี้ยก็แบน
แบรนด์อ๋อมีโอวัลตินมีนม
ค่ะ ไข่ลวก
ไข่ลวกแบรนด์โอ้โหเต็มคราบ
<laughs>
ตอนนี้น้องฟ้ากำลังกินอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับแต่สมัย ข้าว3จาน โอวัลตินไข่ลวก1แก้ว แบรนด์2นะครับ
นี่ฟ้าน้องฟ้าเป็น
ฟ้าหลับค่ะ หลับชั้นสูงสุดเลย
ทางฝั่งโน้น หัวหน้าค่ายกำลังทวนเชิงให้ฟ้าอยู่นะครับ ดูเหมือนจะเตรียมลูกเข่ามาดีเป็นพิเศษ แต่ว่าทางนี้สมัยเป็นมวยที่ไม่มีโค้ชไม่มีเทรนเนอร์ตัวเองเป็นเทรนเนอร์ให้ตัวเองนะครับ ต้องไปถามเจ้าตัวว่าตอนนี้เตรียมอะไรอยู่ ทางโน้นเขาทวนเชิงกันอยู่ดูเหมือนจะเตรียมเข่ากันมาเป็นพิเศษ แล้วทางนี้ เตรียมอะไรจะขึ้นไปบนเวทีครับ
เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
ตรงนี้ไม่ต้องแล้ว
Spiritus Sanctus.
เป็นคาถาหรืออะไรครับ
ค่ะก็ส่วนประกอบอะค่ะ
ตอนนี้แม่รู้สึกยังไงครับ
ตอนนี้มันกำลังร้อนๆวาว เสียว
มวยคู่ต่อไปครับพิสมัยอาศิษย์ศรีครามกับน้องฟ้าพรสุวรรณครับ ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่ 8นะครับระหว่างพิสมัยกับน้องฟ้า ไม่ธรรมดาครับ เฮ้ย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 ไอ้ยาอ้าว
พิสมัย เอาเลยครับ
เป็นไรเป็นกันเลยว่างั้น
โอ้โหครับ มาชกกันมันหยดติ๋งๆพอดีครับท่าน
ตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไง
เจ็บ
เจ็บ เจ็บแต่ไม่มาก แล้วเมื่อกี้ตอนอยู่บนเวที มันมีอารมณ์ไหมตอนที่ชกกันอ่ะ
น้องเต็งก็ไม่ธรรมดา
มีไหมมีโกรธไหม
ดูแลน้องติ๊กหน่อย
ไม่มี
นะครับรูปร่าง
ฟ้ามีไหม ไม่มี แล้วตอนนี้อ่ะ อยากจะชกกันอีกไหม อยากจะเจอกันอีก
เจ็บป่ะลูก
น้อง
ก็เจ็บอะค่ะ
น้องติ๊ก
ฟ้ามีเลือดออกที่จมูกด้วย
มันออกขนนั้นแล้วก็ออกมายาวเลยอะ
เป็นน้ำดาว
ธรรมดาฟ้าไม่เคยออกอะ
ตอนที่ไหมเห็นน้องเขาเลือดกำเดาออกรู้สึกไง
ก็หยุดไป ก็ไม่ได้ชก
ก็เลยไม่ชกเขาเลย
ไม่มีแพ้ไม่ชนะเคยชกกัน
นะครับตอนนี้เป็นภาพที่น่ารัก
เราชกกันหน้าดูไม่ใช่มาหย่อแย่
แกะผ้าพันมือให้กับฟ้านะครับ และทั้งสองก็กำลังคุยกัน กระหนุงกระหนิงนะครับ
ของธรรมดาต้องมี
เหมือนไม่ใช่
เชิดหน้าเชิด
คู่ชกกันแล้วเหมือนเป็นพี่กับน้องเป็นน้ากับหลาน
นะเมื่อกี้ก็เกิดชนะแล้วลุยอีกหน่อย
อาจารย์เครียดไหมเห็น
ไม่ครับพอใจที่เด็กชกสนุกเพราะทำใจไว้แล้วว่าสู้พี่เขาไม่ได้
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือฟ้าสู้จริง โอ้โหสู้ใจแบบสุดยอดเลยนะ แม่ซึม สงสารลูก
เหมือนกัน แล้วก็โมโหเขาไปย้ำเข้าไปทำอ่ะ ก็ต่อยก็รู้สึกโมโหนิดๆว่าต่อยหมัดหงายไปแล้วไม่ยอมตามเขาไปตามล็อกคอตีเขา
ที่ลูกไม่ทำได้ตามแผนที่วางไว้
แล้วก็ที่เขาสอนมาเตะมาก็ไม่ยอมบังยอมใช้ที่เขาสอนมา ลึกน้อยใจนิดๆว่าทำไมลูกไม่ยอมทำตามที่ครูสอนมา
เขาหนักกว่า วันนี้เขาแบกน้ำหนักเขากิโล
อ๋อแบกน้ำหนัก
แล้วก็ต่อยดีแล้วแต่ว่าประสบการณ์ยังน้อย
แล้วก็ไม่เสียใจหรอกเดี๋ยวจะให้เขาแก้มืออีก แต่เขาก็ดีเขายังไม่หมดแรงอ่ะเขาก็เก่งอ่ะ เขาไม่หมดแรง
ขอโทษนะลูกนะ ก็รักกันเหมือนเดิม
แล้วฟ้าล่ะ
ไม่พูดเลย ก็ขอโทษนะคะ
คิดจะให้เขาเอาดี ทางต่อยมวยไหมฮะหรือว่าพ่อ มองอนาคต บนเวทีมวยของฟ้าไว้ยังไง
ก็ ถ้าเขาต่อยไม่นานแล้วคงจะเลิกแล้ว
โลกมีเรื่องราวเรียงราย
กลัวเขาช้ำ
เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้นไม่ออกไปดูที่ไม่รู้ไง หากคนมันเคยรู้จัก
ฟ้าคิดว่าฟ้าทำหน้าที่
หากมองหน้าไม่รู้ใจ
ดีที่สุดหรือยัง
ดีแล้วค่ะ
เราแพ้เขาเพราะอะไร
ซ้อมไปแล้วก็ป่วย แรงสู้เขาไม่ได้เลยค่ะ
ยอมรับในผลการตัดสินหรือว่าผลการชกที่มันเกิดขึ้น
เราแพ้เขาเราก็ต้องยอมรับอะค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
ฝีมือเราเทียบเขาไม่ได้มั้งคะ
ยากเย็นจะยอมดิ้นรน
คิดว่าทำดีที่สุดแล้วอะค่ะ
คน
ทำได้แค่นั้นนะคะ
อยากเย็นหรือว่าวกวน
พี่กลับแล้วค่ะ
คนคน
ครับโชคดีครับ
คนคนคน
ทุกวันนี้ฟ้าสอบเข้าเรียนต่อชั้นม.4 ได้นะครับที่โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรจังหวัดระยองแล้วก็มีงานชกบ้างเป็นครั้งคราวตามแต่โอกาสที่มีในขณะที่สมัยไม่มีรายการชกเลยก็เลยมีเวลามากพอจะทุ่มเทให้กับร้านขายของชำแล้วก็ลูกทั้งสองคนสลับกับการรับจ็อบรำหน้าศพบ้างเป็นครั้งคราวถ้าพูดถึงฝีไม้ลายมือชั้นเชิงการชกของคนทั้งสองแล้วอาจเรียกได้ว่าไม่เท่าไหร่แต่เรื่องหัวใจนักสู้นี่สิครับไม่ต้องพูดถึงในเกมกีฬาที่มีการแพ้การชนะเป็นเรื่องธรรมดาการชกแก้มือของฟ้าอาจเข้าทำนองยิ่งแก้ยิ่งยุ่งแต่วันหนึ่งเธอจะพบความจริงว่าการล้างตาให้หายคาใจไม่ใช่เรื่องใหญ่
ความซับซ้อนซ่อน
เพราะชีวิตเราไม่จำเป็นต้องลบรอยของความพ่ายแพ้ถ้าเราทำอย่างดีที่สุดแล้ว สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือความกล้าหาญที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ของตนเอง
เป็นเหมือนเงาตามกัน
แล้วก็ชื่นชมกับชัยชนะของผู้อื่นครับสวัสดีครับ
เชิญคืนวันข้างใน ได้เก็บมาคิดได้มองชีวิตเข้าใจ ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดูคุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็น อยากเย็นจะยอม